เส้นทางการล่าฝันจากจุดเริ่มต้นจนวันนี้ สิบสอง ชีวิตกับฝันเดียวกัน ความเหมือน ความต่าง ความพยายาม ความมุมานะ เส้นทางความมุ่งมั่นของพวกเขาจะเป็นอย่างไร
เป็นคะแนนเป็นรางวัลและเป็นเหมือนดังของขวัญ
ทุกบทเพลงมีเรื่องราว ทุกชีวิตมีความทรงจำ เพลงของใคร บอกเล่าชีวิตในแง่มุมไหน ติดตามชมได้ที่นี่ True AF6 The Finalist เส้นทางนักล่าฝัน สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ True AF6 The Finalist เส้นทางนักล่าฝันนะคะ ในวันนี้เราจะยังมีนักล่าฝันอีก สาม คนด้วยกันที่จะพามารู้จักกันแบบเจาะลึกไปเลย คนแรกจะเป็นสาวที่มาจากภาคเหนือนะคะ ตัวแทนภาคเหนือนั่นก็คือน้องนุกนิกค่ะ พูดถึงเรื่องของการออดิชั่นที่ภาคเหนือหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราอยู่กรุงเทพนี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราก็ตัดสินใจไปออดิชั่นที่นู่น
ก็เพราะว่าสอบติดแม่ฟ้าหลวงเอกจีนธุรกิจค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตอนนั้นช่วงวุ่นวายอะค่ะวุ่นวือสุดๆเลยว่าต้องไปเอาชุดนักศึกษาไปจัดตารางเรียนตัวเองไปจองหอพักหรือว่าไปดูสถานที่เรียนตัวเอง
ค่ะ
ก็เลยขึ้นไปที่เชียงรายก่อนแล้วค่อยลงมาเออมี
อืม
เอ เอฟ มาพอดีโอเคได้ลองดูดีกว่า
อืม จะได้ไม่ต้องมาออดิชั่นที่กรุงเทพเผื่อใช่ไหม
ไม่ค่ะคืออยากอยากลองดูว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ผลสุดท้ายก็ได้เป็นตัวแทนภาคเหนือ นะคะ
อืม
สมใจ สาวไฮเปอร์นุกนิก วี เก้า เส้นทางฝันของเธออาจแตกต่างจากเด็กทั่วไปในวัยเดียวกัน ความมุ่งมั่นเพื่อให้ทุกคนยอมรับในความสามารถและความฝันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เธอโดดเด่น
ก็เป็นคนที่ค่อนข้างนิสัยร่าเริง alert ตลอดเวลา
เขาออกจะรั่วๆครับผมนอนอยู่อย่างเงี้ยครับเขาจะเปิดประตูเข้ามาร้องเพลงในห้องผมชอบชวนผมร้องเพลงด้วยผมก็ร้อง ร้องร้องเป็นเพื่อนเขาครับ
เขาชอบร้องในห้องน้ำ ที่ไหนมีเสียง power มากๆก็จะไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะตะโกนร้องให้เต็ม ปอดเขาอะ
และเด็กน้อยข้างบ้านก็ผู้น่าสงสารก็จะได้ยินทุกๆวัน
เริ่มเห็นแววของน้องนุก ตอนร้องเพลงนี่ตอนป ห้า ป หกนะคะ
คือเพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่เป็นหัวหน้าห้องเขาก็บอกว่าเนี่ยมีประกวดร้องเพลงนะ เราไม่รู้จะส่งใครดีแล้วส่งเป็นทีมแล้วการประกวดร้องเพลงครั้งนั้นก็ชนะแบบเออมันดูดีมันฟังแล้วดูดีก็คือมาค้นพบตัวเองว่าเออเราดีนะทางด้านร้องเพลงหนูก็ลองประกวดมาเรื่อยๆตั้งแต่มต้นที่โรงเรียนหนูก็จะโดนเพื่อนลงชื่อให้แล้วคือว่าเออเนี่ยลองประกวดดูนะลองหาประสบการณ์ดูซึ่งตอนแรกอาจจะทำไม่ได้ดีมากได้รางวัลนู้นนี่แบบเล็กๆน้อยๆชมเชยอะไรบ้างเนี่ยแต่คือเราก็เก็บมาพัฒนาเรื่อยๆว่าเราควรร้องยังไงหรือทำอะไรยังไงสักประมาณมปลายอะค่ะคือทางโรงเรียนที่สอนร้องเพลงหนูเขาก็ยื่นใบสมัครมาให้แล้วบอกว่าลองสมัครดูนะเป็นการร้องเพลงกับเปียโนแล้วปรากฏว่าวันนั้นก็ชนะได้รับรางวัลพระราชทานก็เคยแอบเพ้อฝันตอนเด็กๆว่าเอออยากเป็นนักร้องนะอย่างนี้มันร้องแล้วมันมีความสุขเพราะเออเราร้องแล้วแบบเราเห็นคนอื่นมีความสุขเราก็เฮ้ยดีใจเลยแบบเออดีเนาะคนอื่นเขายิ้มไปกับเราด้วยคนอื่นเขาสื่อสารอารมณ์ไปกับเราด้วยแบบหลายๆอย่างเลยอะสนุกดีเลย
เด็กน้อยวัย สิบแปด กับความสามารถที่เหนือกว่าทำให้นุกนิกสามารถคว้าใจกรรมการและได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนภาคเหนือ
ตอนนั้นก็เครียดเหมือนกันนะเอาไงดีกับชีวิตเพราะแบบว่าเรื่องมหาลัยเราก็ต้องดูแล เรื่อง เอ เอฟ แล้วก็เอออยากจะไปประกวด
ตอนแรกก็แล้วแต่ลูกนะเขาอยากจะไปก็ไปเอาลูกไปไม่ว่าพ่อแม่ไม่เคยห้ามเลยนะขออย่างเดียวขอให้จบม หก
ตอนแรกที่คิดจะมาประกวดเพลงนี่คือหนูอยากลองว่าหนูอะทำได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่า
I feel lead you back. Someday I just do that.
สำหรับนุกนิกนะคะ ครูก็ดูว่าหนูเป็นคนที่ดูสดใส พอเดินเข้ามา ทำให้บรรยากาศมันสดใสขึ้น
คณะกรรมการทุกท่าน เลือกคุณค่ะ
ในการประกวดนี่หนูได้ค้นพบหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นการซ้อมเรื่องนิสัยของหนูบอกว่าตอนแรกหนูก็จะเด็กๆพอลองไปประกวดแล้วซ้อมหนักๆเนี่ยมันก็จะเออพัฒนาตัวเองขึ้นไปบอกว่านิสัยเราต้องแบบโตได้แล้วนะต้องตรงต่อเวลาแล้วต้องมีความรับผิดชอบ
สำหรับนุกนิกแล้วการเข้าสู่รอบ สิบสอง คนอาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นการพิสูจน์ให้คนยอมรับในตัวเธอนั่นคือเป้าหมายที่เธอจะมุ่งไปสู่สุดยอดนักล่าฝัน
นุกนิกเป็นคนที่ร้องมีความมั่นใจนะครับ ติดอยู่เรื่องของลุคนิดหน่อยที่แบบ มันอาจจะเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเนี่ย มันอาจจะแซงวัยที่จริงของหนูไป
ความรู้สึกที่ก้าวมายืนต่อหน้ากรรมการแล้วรอกรรมการคอมเมนต์เลือกไม่เลือกเลือกไม่เลือก
เรา เลือกนุกนิกครับ
ดีใจมากแบบเลือกหนูจริงๆหรออะไรเงี้ยโดดไปเลยพี่บอกโอ้ไม่ไหวแล้ว น้องชายหนู นั่งร้องไห้อย่างเงี้ยแบบโอ้โห
สำหรับน้องนุกนิกนะครับจากเชียงใหม่ก็เห็นถึงความโดดเด่นเลยแหละ แล้วก็ยังมอง ในส่วนตัวของผมนะคนเดียวเลยผมยังมองว่าเด็กคนนี้น่าจะเข้าถึงรอบสิบสองคนด้วยความสดใสของเขาด้วยเนื้อเสียงที่ติดตัวที่เขามีด้วยเทคนิคในการร้องที่เขาสื่ออารมณ์มาแล้วก็ความมั่นใจในตัวเองความรีแลกซ์มีความสุขที่ได้ร้องเพลงให้กับคนอื่นๆได้รับฟัง
การยอมรับของคณะกรรมการทำให้นุกนิกเดินทางมาถึงวันนี้ก้าวต่อไปคือการยอมรับจากผู้คนทั่วประเทศเธอจะทำได้หรือไม่นุกนิก วี เก้า
หนูคิดว่าหนูจะไปถึงที่หนึ่งคือแค่หนูก้าวเข้ามาเป็นสิบสองนักล่าฝันและก้าวเข้ามาอยู่ในบ้านอะและได้เรียนได้ทำอะไรต่างๆมีคอนเสิร์ตของตัวเองมันก็คุ้มเกินคุ้มแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงหนูคิดว่าคือเราขอเข้าไปอยู่ในบ้านนะแล้วทำให้มันดีที่สุดก็พอแล้วอะเราจะได้รู้สึกภูมิใจกับตัวเองว่าเราอะทำได้
ทำความรู้จักกับนุกนิกไปแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาแนะนำหนุ่มๆให้ได้รู้จักกันบ้างนะคะใครที่เป็นแฟนคลับของนายอิชไปแล้วช่วงหน้ากลับมารู้จักเขากันค่ะ การร้องเพลงคือสิ่งที่พวกเขารักศิลปินคือสิ่งที่พวกเขาฝันสุขเศร้าเหงายิ้มทุกบทเพลงมีความทรงจำมากมายและนี่คือบทเพลงที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของพวกเขา สิบสอง นักล่าฝัน True Academy Fantasia กฤษ วี เจ็ด เพลงเธอผู้ไม่แพ้
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง
ก็เคยแบบผิดพลาดอะไรมาบ้างเงี้ยก็เคยมีขึ้นมีลงอย่างเงี้ยแต่คือกิจก็ไม่เคยท้อเคยแบบแพ้กิจก็ไม่ยอมแพ้กิจก็มาอยู่ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นน่ะจะเป็นเพลง
แท็บบี้ วี สิบเอ็ด เพลงอีกไม่นานก็เช้า
ไม่นานก็เช้า อีกไม่นานก็วันใหม่ และจะไม่เลวร้ายอย่างที่ได้พบเจอในวันนี้
ในเวลาที่เรามีเรื่องอะไรท้อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ สามารถบอกตัวเองได้ว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้ามันเหมือนกับชี้ให้เราเห็นว่าปัญหาเนี่ยมันมาเราก็ไป
อ๊อฟ วี สอง เพลงทางที่เลือกเอง
ฉัน เหนื่อย ฉันท้อ แต่ฉันยังรอด้วยดวงใจที่มีหวัง
มันเป็นเพลงที่แบบว่าให้กำลังใจเรามากครับ มันทำให้เรารู้สึกเวลาท้อแท้ขึ้นมาแล้วเราฟังเพลงนี้แล้วมันสู้ครับ
นิวตี้ วี สี่ เพลงสุดท้าย
สุดท้ายฉันขอให้เราไม่โกรธเลิกลากันไปด้วยความไม่เกลียด เราจะลาด้วยความเข้าใจ
การลาจากใครสักคนอยากให้มีความทรงจำดีๆอยู่ ไม่ว่าจะรู้จักกันมากแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายนิวเชื่อนะว่า ถ้านิวมีคู่แข่งหรือว่าศัตรูอย่างเงี้ยที่เราไม่ชอบกันมันแค่บางส่วนที่เราไม่ชอบกัน
อยู่ด้วยกันต่อกับ True เอ เอฟ หก The Finalist นะคะ ตอนนี้จะพาไปรู้จักกับหนึ่งหนุ่มขวัญใจสาวๆ ที่มีโปรไฟล์ค่อนข้างเป๊ะทีเดียว เขาบอกว่าเป็นนักเรียนดีเด่น เป็นประธานนักเรียนด้วย เป็นนักเรียนนอก แล้วก็เป็นนายแบงค์อีกต่างหาก นี่ นั่นก็คืออิชนั่นเอง
คือเมื่อก่อนก็เคย